สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง สิ่งที่ได้รับ จากความกล้าหาญ ทุกท่านครับเราคงอยู่ในเรื่องของความกล้าหาญ ในวันนี้ครับ ความกล้าหาญที่จะนำมาส่งมอบเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีโอกาสในการพัฒนาตนเองยกระดับตนเองไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ เป็นการเพิ่มเติมทักษะศิลปะในการดำเนินชีวิต มนุษย์เราที่ดำเนินชีวิตแล้วมีความขลาดกลัวมีความไม่เชื่อมั่นในตัวเองปราศจากความเชื่อถือหรือนับถือตัวตนนั้นถือว่าเป็นการพลาดพลั้งและเสียโอกาสมากๆเลยฮะ สิ่งที่เราจะได้รับจากการมีความกล้าหาญนั้นนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยเมื่อปรากฏกายเมื่อตื่นขึ้นมาเมื่อเติบใหญ่เมื่อดำเนินชีวิต เราควรมีความกล้าเป็นตัวโน้มนำเพราะ 1. เราจะได้เรียนรู้ครับ คนที่มีความกล้าหาญในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะได้โอกาสในการเรียนรู้อยู่ตลอด เห็นอะไรก็เป็นช่องทาง เห็นอะไรก็เป็นโอกาส เจอใครก็สร้างสรรค์มิตรภาพ ในขณะเดียวกันก็ใส่ใจในสังคม พอเราได้เรียนรู้เสร็จใช่ไหมครับการกล้าหาญนั้นมันจะทำให้เรามีข้อ2นั่นก็คือว่าได้พิสูจน์ตัวเอง การที่เราพิสูจน์ตัวเองในวิชาชีพที่เราทำอยู่นั้นอย่างน้อยทำให้เห็นว่าเราเป็นเพียงแค่ใช้ชีวิตไปวันๆหรือเราสามารถสร้างสรรค์ชีวิตของเราได้ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการพิสูจน์ตัวเองการที่จะพิสูจน์ตัวเองนั้นก็มาจากพื้นฐานของการมีความกล้าหาญที่ถูกต้องพิสูจน์ว่าตัวเรานั้นมีคุณภาพหรือไม่พิสูจน์ว่าตัวเรานั้นมีความเชี่ยวชาญชำนาญการในสิ่งที่ทำหรือไม่ การที่เราสามารถพิสูจน์ตัวเราเองได้นั้นอย่างน้อยก็จะทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือและเชื่อใจ ต่อมาข้อที่3ครับก็จะทำให้เรานั้นได้บทเรียนครับการที่เรานั้นมีบทเรียนดีๆเกิดขึ้นมันมาจากความกล้าหาญที่เราเนี่ยสรรสร้างสั่งการลงมาอย่างตัวของเราทุกๆท่านครับบทเรียนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งใช้สำหรับในการเตือนตนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่บังควรนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันให้ทั้งความเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรานั้นโดดเด่นขึ้นมาได้หรือไม่ก็มาจากไอ้บทเรียนที่เราได้เจอนี่แหละครับ ต่อมาความกล้าหาญข้อที่4ที่เราจะได้ก็คือได้ประสบการณ์ครับ มีผู้คนมากมายนั้นไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ก็เพราะว่าปราศจากประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในยุคปัจจุบันผู้ที่มีประสบการณ์มักได้เปรียบเสมอในการที่จะทำธุรกิจนั้นๆในขณะเดียวกันก็ไม่ผิดครับที่จะเริ่มต้นจากคนที่ปราศจากประสบการณ์เพราะไม่มีใครเกิดมามีบทเรียนกับประสบการณ์มาตอนคลอดแต่สามารถสร้างสรรค์ได้จากการที่เราลงมือทำการผิดพลาดพลั้งไปข้อดีของมันก็คือมันทำให้เรามีบทเรียนบวกประสบการณ์ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ดังนั้นทุกความกล้าหาญที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับมันจะทำให้เราได้ประสบการณ์ในข้อ4นี้ต้องมาจากการที่เรากล้าที่จะลงมือทำครับ ต่อมาข้อที่5คือเราจะได้เป็นแบบอย่าง การที่เราเป็นแบบอย่างมาจากความกล้าหาญที่ดีกันเพราะว่าเมื่อเรากล้าในสิ่งที่ถูกต้องแล้วสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับสังคมได้ใช่ไหมครับก็จะรับการพูดถึงกล่าวขวัญถึงแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ผู้คนนั้นนิยมชมชอบและนำไปเป็นตัวอย่างครับนั่นคือข้อที่6การที่เราได้เป็นตัวอย่างของสังคมของผู้คนของวิชาชีพนั้นๆสิ่งเหล่านี้หากเรามีแต่ความขลาดกลัวไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเราจะได้เป็นตัวอย่างให้กับผู้คนได้อย่างไร ต่อมาครับข้อที่7คือได้มีเรื่องเล่าขานครับเขาถึงบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะอุดมไปด้วยเรื่องเล่าแต่คนที่ล้มเหลวนั้นจะอุดมไปด้วยข้ออ้างการที่เรามีความกล้าจะก่อให้เกิดการมีเรื่องเล่าขานครับเพราะทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตนั้นเราได้ทำอะไรลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ่งที่ดีและถูกต้องมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเป็นนิยามเป็นเรื่องราวที่ส่งต่อให้กับรุ่นต่อรุ่นได้อย่างสบายและสิ่งที่ตามมาจากความกล้าข้อที่8ได้แก่ได้มีผลงานครับ ผลงานจะเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นลงมือทำบวกความต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอรู้จักรับฟังผู้คนรับคำวิจารณ์นะครับพร้อมน้อมรับกับคำตำหนิรวมถึงข้อเสนอแนะคำแนะนำต่างๆจากผู้คนหรือสังคมและก็ครูบาอาจารย์ของเราผลงานจะเกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้ต้องมาจากตัวเรานั้นตัดสินใจนะฮะที่จะลงมือทำมันภายใต้ความกล้าหาญที่ถูกต้อง ต่อมาข้อที่9ครับ สิ่งที่จะได้รับจากการมีความกล้าหาญคือเราจะได้สัมผัส ได้รู้ได้เห็นได้เป็นในสิ่งที่ไม่เคย ดังคำกล่าวที่ว่าลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำชีวิตก็จะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้สิ่งเหล่านี้องค์ประกอบที่สำคัญที่แทรกตัวอยู่นั่นคือมีความกล้าครับและสุดท้ายข้อที่10เขาก็จะปรากฏนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้รับจากการเป็นคนมีความกล้าหาญจะได้ผลลัพธ์ครับที่จะเป็นบวกหรือลบอยู่ที่ว่าเรากล้าอย่างไร ถ้าเรากล้าไปในเรื่องราวที่ไม่ดีในเรื่องราวลบๆชีวิตก็วิบัติและหายนะครับแต่ถ้าหากว่าเรากล้าในเรื่องราวที่ดีที่สร้างสรรค์ในสังคมชีวิตก็จะเป็นบวกครับผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะมีแต่สิ่งที่ดีฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่7คำมหัศจรรย์ที่ยังกึกก้องมานานนับปีนั่นก็คือเราจะเป็นอย่างที่เราคิดดังนั้นครับคิดบวกแม้นได้ผลเป็นบางครั้งแต่คิดลบเมื่อไหร่ได้ผลทุกครั้งเรามาเป็นคนกล้าหาญที่ถูกต้องกันโดยสรุปหมายรวมนั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์จะได้จากการมีความกล้าหาญคือ1ได้เรียนรู้2ได้พิสูจน์ตัวเอง3ได้บทเรียน4ได้ประสบการณ์5ได้เป็นแบบอย่าง6ได้เป็นตัวอย่าง7ได้มีเรื่องเล่าขาน8ได้มีผลงาน9ได้สัมผัสได้รู้ได้เห็นได้เป็นในสิ่งที่ไม่เคย10ได้ผลลัพธ์ที่จะบวกหรือลบอยู่ที่กล้าอย่างไร วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ